รายงานผลการดำเนินงานตามจุดเน้น 11 ประการ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2554 ของโรงเรียนวัดพวงนิมิตร จุดเน้นที่ 1 ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 กลุ่มสาระหลัก เพิ่มขึ้นอย่างน้อย6%มีแนวทางในการพัฒนาคือ จัดทำโครงการพัฒนาการเรียนการสอนใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ เพื่อจัดกิจกรรมสนับสนุนการเรียนการสอนมีมาตรการในการดำเนินงานคือ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมกับธรรมชาติวิชาและตรงตามวัยของนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดได้อย่างหลากหลาย
เพลอว่าเธอสุขใจ
จุดเน้นที่ 2 ลดอัตราการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนชั้นป.2 และป.3 แนวทางพัฒนาคือ ฝึกทักษะการอ่านและการเขียน โดยฝึกจากการอ่านแบบทดสอบ คำศัพท์ ใบงาน บทอาขยาน และบัตรคำ ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการในวันสำคัญ
อย่าทำอย่างนี้
จุดเน้นที่ 3 เพิ่มศักยภาพนักเรียนด้านภาษาเพื่อการสื่อสาร ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านเทคโนโลยี แนวทางในการพัฒนาคือ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ศูนย์การเรียนรู้คณิตศาสตร์ ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และศูนย์การเรียนรู้ ICT จัดกิจกรรมเสริมให้กับนักเรียนในช่วงเวลาว่างและเวลาพักกลางวัน ให้กับนักเรียนที่สนใจ และนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มอ่อน จัดกิจกรรมเสริม เช่น กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมท่องสุดคูณ กิจกรรมคิดแก้โจทย์ปัญหา กิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมนิทรรศการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมให้ความรู้ค้นคว้าข้อมูลข่าวสารบนอินเทอร์เน็ต จุดเน้นที่ 4 พัฒนาสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีความสำนึกรักชาติ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต มีแนวทางในการพัฒนาคือ ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและนำมาจัดทำกำหนดการสอนและแผนการสอน ให้สอดคล้องกับผู้เรียนเป็นรายกลุ่มหรือรายบุคคล มีการดำเนินงานจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นและวิทยากรบุคคลภายนอก มี 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและบูรณาการลงสู่การสอน จัดตั้งให้มีศูนย์การเรียนรู้การงานพื้นฐานอาชีพ
อย่าทำ
จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างยั่งยืน แนวทางการพัฒนา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการแก้ปัญหาของเด็กกลุ่มปัญหา นอกจากนี้จัดให้มีกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน และฝึกให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจตามศูนย์การเรียนรู้ที่มีในโรงเรียน เช่น ศูนย์ดนตรี ศูนย์กีฬา นันทนาการ ศูนย์ ICT ตลอดจนการให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดแก่นักเรียน เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองของนักเรียน และการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบถึงพื้นฐานความเป็นอยู่ที่บ้านของนักเรียน เป็นการสร้างความเข้าใจในตัวนักเรียน จุดเน้นที่ 6 ส่งเสริมระบบการช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความก้าวหน้ามั่นคงในวิชาชีพ แนวทางการพัฒนา ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง และนำมาจัดขยายผลให้กับครูคนอื่นในโรงเรียน ส่งเสริมการจัดทำวิทยาฐานะอย่างเป็นรูปธรรม สนับสนุนให้มีการอบรมพัฒนาคุณภาพทางวิชาการ และการศึกษาดูงานภายนอกสถานที่ จัดให้มีการรับการอบรมตามหน่วยงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอและทั่วถึง พร้อมกับพัฒนาครูตามความต้องการเป็นรายบุคคล จุดเน้นที่ 7 พัฒนาโรงเรียนคู่ขนานของโรงเรียนดีทุกประเภท แนวทางในการพัฒนา ปรับปรุงและพัฒนาโรงเรียนให้ผ่านการประเมินมาตรฐานของโรงเรียนดีประจำตำบล จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณลงศูนย์การเรียนรู้ เพื่อจัดหาสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ เร้าใจ และกระตุ้นการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 8 จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ พฤติกรรมการบริหารและการจัดการเรียนการสอน เพื่อใช้ในการเฝ้าระวังและติดตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา แนวทางการพัฒนา จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ พฤติกรรมการจัดการเรียนการสอน และผลงานของครูเป็นรายห้องเรียน รองรับระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ศึกษาค้นคว้าและจัดทำเอกสารธุรการห้องเรียนให้ครอบคลุมกับภาระงานการจัดการเรียนการสอน และนิเทศติดตามกำกับตามปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด
ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้โห เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู
จุดเน้นที่ 9 ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และผ่านการรับรองมาตรฐานจากการประเมินคุณภาพ แนวทางการพัฒนา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานผู้เรียน การบริหารจัดการให้เป็นไปตามมาตรฐานผู้บริหาร ประเมินตนเองเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าในการดำเนินงานกิจกรรมภายในสถานศึกษา เพื่อรอรับการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา จุดเน้นที่ 10 ส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการขององค์คณะบุคคล เครือข่ายสถานศึกษา และผู้ที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก แนวทางในการพัฒนา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น มีการสนับสนุนงบประมาณให้แก่โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการความรู้ให้กับนักเรียนตามสภาพของตนเอง สร้างโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องได้สัมผัสกับเด็กที่มีความสามารถหรือเด็กด้อยโอกาส เชิญมาเป็นวิทยากรบุคคลภายนอก จัดกิจกรรมให้เด็กมีวิถีชีวิตตามประเพณีที่ดีงามของชุมชน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมชี้แจงภารกิจความเคลื่อนไหวข้อมูลทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผลงานข้อมูลข่าวสารภายในโรงเรียน ผลงานเชิงรุกแบบหวังผล จุดเน้นที่ 11 ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและอำนวยความสะดวก ด้านที่อยู่อาศัยและสุขอนามัย แนวทางการพัฒนาจัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มสร้าง ซ่อมแซม ปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของบ้านพักครูและห้องส้วมให้สะอาดและถูกสุขอนามัย
I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย